สำหรับ โยมที่ ทำบุญ กฐินมานะทั้งสองที่นะ นะทั้งที่วัดวังหินด้วย ทั้งที่ศูนย์จิตศูนย์จิตภาวนาชินวงศ์ด้วยนะ นะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมา ทอดกฐินด้วยตัวเองได้นะ ต้องการหนังสือที่ระลึกในงานทอดกฐินช่วยแจ้งมาหน่อยนะ ช่วยแจ้งมาหน่อย โดยเฉพาะถ้าอยู่ในเมืองไทยนะ จะได้ส่งหนังสือไปให้ ฟรีนะ ส่วนโยมที่อยู่ต่างประเทศ ก็คงต้อง ก็แจ้งมาก็แล้วกันนะจะได้ส่งไฟล์ไปให้นะดาวน์โหลดเอา นะดาวน์โหลดไปอ่านในแท็บเล็ตเอา นะ หรือถ้าไม่อยากอ่านก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ไม่ได้บังคับ บางคนไม่นิยมอ่านหนังสือ นะ ก็เป็นปกตินะเป็นประเพณี ของวัดวังหินนะ ที่ ต้องมีหนังสือธรรมะแจกในงานกฐิน นะเมื่อวานก่อนโยมมาจาก กรุงเทพ นะ พอได้รับแจกหนังสือธรรมะก็บอกโอ้ทำไมหน้าตาหนังสือ ไม่เหมือนหนังสือธรรมะเลย นะ เราก็พยายามที่จะไม่ทำให้เป็นหนังสือธรรมะอยู่แล้วล่ะนะ หนังสือธรรมะของโยมคืออะไร มีแต่ตัวหนังสือทื่อๆนะ แล้วก็ใช้ภาษาอะไรที่อ่านแล้วเข้าใจยากลำบากแสนเข็ญ ยกเว้นคนที่สนใจจริงๆนะถึงจะหยิบไปอ่านนะหนังสือธรรมะโดยทั่วไปเป็นอย่างนั้น อันนี้บังเอิญว่า คุณ เอกจารินีเนี่ยนะแผนก ตกแต่งรูปรูปเล่มเนี่ยเป็นคนที่ขยัน นะ ใช้เวลาเขียนหนังสืออยู่ประมาณครึ่งเดือนแต่งรูปเล่มสักเดือนหนึ่ง <laughs> วาดประกอบมันทุกหน้า นะพยายามที่ให้หนังสือเป็นหนังสือที่ น่ารักนะฮะ น่าหยิบอ่าน ทำไปอื่นมันใครที่ นะทำบุญเอาไว้แล้วก็ได้บอกบุญไปยังเพื่อนๆทั้งหลายอะไรเงี้ยแล้วต้อง จะไม่มี ปกติแล้วหนังสือหนาขนาดนี้ ขึ้น วัสดุ กระดาษกระเดิดขึ้นหมดเลย มันก็ต้องทำใจนิดนึงนะใครนี่ที่สั่งหนังสือสวดมนต์มา งั้นช่วงนี้ก็ พอวันอาทิตย์ต่อไปนี้ก็จะมีการสอบอารมณ์ทางซูมเหมือนเดิม นะ โดยเฉพาะกลุ่ม ที่ปฏิบัติอยู่นะ It Work at Home เนี่ยนะในคอร์ส It Work at Home เนี่ยอยากจะส่งอารมณ์ ก็ขอให้เข้ามาส่งอารมณ์ทางซูม เป็นปกติ ส่วนอาทิตย์ต่อไปคงจะเว้นอีกเพราะว่าต้องไปทอดกฐิน ที่ศูนย์ ที่เว้นไม่ใช่อะไรเหนื่อยนะฮะ นะ เพราะใครที่ไม่ได้เข้าคอร์สกับเขาแล้วอยากจะส่งอารมณ์ก็สามารถจะส่งคำถามมาได้ทุกวันอยู่แล้วนะในช่วง ไลฟ์สดทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยนะฮะเราก็จะตอบปัญหาให้ทุกวันอยู่แล้ว นะ การส่งอารมณ์มันก็ช่วย ให้เราทำความเข้าใจ กับการภาวนา ได้เร็วขึ้นนะอาจจะไม่ง่ายหรอก นะเข้าใจในระดับหนึ่งนะตามกำลังปัญญาของตัวเอง อันนี้เหมือนเราไป อ่านหนังสืออื่นๆนะไปอ่านกายอ่านใจตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องแสนเข็ญ บางทีแม้ครูบาอาจารย์จะพูดกรอกหูอยู่ทุกวัน มันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี นะ ยกเว้นว่าไปเจอสภาวะนั้นเอง มันจึงจะเข้าใจขึ้นมาได้ นะ หรือเวลาปัญญามันเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะตัวภาวนาไม่ใช่ปัญญามันเกิดขึ้นนะมันจะอ๋อขึ้นมาเอง แล้วเข้าใจเอง นะแต่ถ้าเข้าใจเองเนี่ยบางที ไม่รู้จะเรียกชื่อมันว่ายังไง นะไม่รู้จะไปเล่าให้คนอื่นฟังยังไงนะแต่พอฟังครูบาอาจารย์อธิบายก็ พอที่จะจับประเด็นได้แล้วก็สามารถที่จะนำ ไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังหรือไปช่วยเหลือคนอื่นเขาได้อย่างนี้เป็นต้น นะการภาวนาเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ ตัวอาตมาเองก็สงสัยอยู่เป็นล้านๆครั้ง นะบางทีสงสัยแล้วก็ไม่รู้จะไปถามใคร นะเมื่อก่อนก็เที่ยวตะเวนถามเขาไปทั่ว นะ ครูบาอาจารย์ตัวเองมั่งเพื่อนนักภาวนาด้วยกันมั่ง ทั้งพระทั้งฆราวาสที่เขาภาวนาอยู่ นะหรือเวลาไปตามต่างจังหวัด มีเหตุต้องไปทำงานตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ย นะโยมที่นิมนต์ไปก็มักจะแนะนำว่าเนี่ยมีหลวงพ่อ รูปโน้นหลวงปู่รูปนี้ท่าน ปฏิบัติภาวนาอยู่อาจารย์สนใจจะไปหาไหมก็ไปกับเขาทุกที่ นะพาไปไกลๆก็ไป นะไปเพื่อที่จะไปถามท่าน นะ ถามเสร็จแล้วก็โง่เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เพราะปัญญาตัวเองยังไม่ถึง นะก็ต้องกลับมาปฏิบัติภาวนาเองจนกระทั่งอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเข้าใจขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะแต่ว่าอย่างน้อย ก็ยังดี นะเพราะว่าถ้าเรา คลำทางเอาเองแล้วก็ไม่รู้จะไปยังไงอ่านหนังสือก็ยังไม่เข้าใจยังไงนะหรือ คิดเอาเองว่าเข้าใจแต่ก็ไม่ได้เข้าใจจริงๆเนี่ยบางทีมันมืดมน แล้วมันก็ไม่มีกำลังใจที่จะภาวนาต่อโดยเฉพาะคนที่ มีความทุกข์มากๆเนี่ยนะทุกขเวทนาแรงๆเนี่ย นะบางทีไม่เข้าใจหรือบางคนคิดว่าตัวเองปฏิบัติอยู่แล้ว ปฏิบัติอยู่แล้วของโยมก็คือปีนึงไปเข้าคอร์สอยู่ทีนึง หรือไม่ฉันก็ไปสวดฉันก็สวดมนต์ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยฉันปฏิบัติอยู่แล้ว นั่งสมาธิห้านาทีแล้วก็กราบพระนอนอย่างเงี้ยนะ แล้วฉันปฏิบัติอยู่แล้วไม่เห็นเป็นอะไรขึ้นมาเลยเนี่ย นะส่วนมากก็มักจะเป็นอย่างนั้น นะ หรือแม้กระทั่งเรื่องอื่นๆเนี่ยฉันก็ทำความดีอยู่แล้วเนี่ยไปตั้งโรงทานวัดโน้นวัดนี้ นะ ไปเที่ยวทำบุญแปดวัดเก้าวัดอะไรเงี้ย ไปถวายสังฆทานกี่วัดกี่วัดโยมบางทีมาเล่าให้ฟังเนี่ยฉันทำความดี ดังนั้นความดีที่โยมเล่าให้ฟังก็ยัง มีความรู้สึกว่าก็ยังโยมก็ยังไม่เข้าใจอยู่อยู่ดีว่าไอ้ที่ไปทำเนี่ยทำเพื่ออะไรทำด้วยเหตุผลอะไร หรือทำตามๆกันไปหรือทำเพราะคิดว่ามันจะได้ผลประโยชน์อะไรตอบแทนกลับมา อะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็ทำให้ หลายคนก็ยัง นะไม่เข้า ตามหลักของพระเจ้าอยู่ดีที่พระเจ้าสอนเอาไว้นะ นะมันก็ การได้ พบปะสนทนาธรรมกันอยู่เสมอเดี๋ยวนี้ก็คงต้องอาศัยซูมเนี่ยนะอาศัย ทางเฟซทางไลน์อะไรเนี่ยนะฮะ นะในเมื่อก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโยมมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีกลุ่ม ปฏิบัติอยู่ มีหลวงพ่อรูปหนึ่งเป็นผู้นำ นะใช้ไลน์กลุ่ม นะพอโทรมาแล้วทุกคนก็ปิดเสียงเอาไว้แล้วก็ใครจะส่งอารมณ์ ก็เปิดเสียงแล้วก็ สอบถามหลวงพ่อท่านก็ตอบปัญหาในทางไลน์กลุ่มนั้น นะทั้งกลุ่มก็มีอยู่ร้อยกว่าคนอย่างเงี้ยนะโยมมาเล่าให้ฟังเออฟังแล้วก็เข้าท่าดี นะอันนี้เป็นชุมชน นะอย่างน้อยเราก็ได้พูดคุยในภาษาเดียวกันนะกับคนที่ ปฏิบัติภาวนาด้วยกัน นะอย่างน้อยก็ไม่เหงาเกินไปนักนะบางทีทำอยู่คนเดียวไม่รู้จะไปคุยกับใคร ไม่รู้จะไปปรึกษาใครยิ่งถ้าในครอบครัว ไม่เล่นด้วยอย่างนี้นะอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ คนนู้นก็คัดค้านคนนี้ก็คัดค้านอย่างนี้นะ นะ ทำไมต้องนั่งสมาธิด้วยทำไมต้อง ไปเข้าคอร์สปฏิบัติด้วยอะไรเงี้ยหลายคนเขาไม่เข้าใจหรอก ทำอยู่กับบ้านก็ได้อะไรเงี้ยโยมหลายคนรายงานมาเงี้ยอยู่บ่อย นะเพราะฉะนั้นก็ มีหมู่กลุ่มอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ อ่ะมีคำถามเชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณนีน่า ขอส่งสภาวะค่ะ เมื่อเช้าวันก่อนหลังจากออกสมาธิ ต้มกาแฟมานั่งจิบก่อนออกไปทำงาน ขณะจิบกาแฟเปิดธรรมะเบาๆ ซึ่งมีเมโลดี้ขึ้นก่อน โสตะหู ได้ยิน เกิดความคิดต่อจากคิดก็คือปรุง ปรุงสุข ปรุงเสร็จก็ส่งไปที่ร่างกายคือปาก ปากเริ่มจะยิ้มขึ้นมาโยมก็เข้าไปเห็น ยิ้มก็หุบลงทันที เห็นวงจรปฏิจจสมุปบาทชัดเจนมาก อีกสภาวะหนึ่งคือ วันนั้นนั่งกินส้มตำ พอกินส้มตำคือเผ็ด เหตุคือเผ็ด น้ำมูกก็ไหล พอเห็นน้ำมูกไหล ความคิดก็เกิด พอคิดขึ้นบอกว่าทิชชู่ พอคิดทิชชู่ ความคิดก็สั่งให้กายลุก กายก็ลุกไปตามที่จิตสั่งให้ไปหยิบทิชชู่เข้าใจคำว่าใจเป็นกายใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเลยเจ้าค่ะ ถึงช่วงนี้จะมีมรสุมชีวิต แต่ก็นั่งสมาธิตอนเช้าทุกวันสองชั่วโมง บางวันก็หนึ่งชั่วโมงบ้าง แล้วแต่ตื่นเวลาไหนเจ้าค่ะ ทานก็ยิ่งทำ ไม่ได้ทำเพราะอยากได้บุญ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้ไปเซ็นชื่อลงนาม ร่วมซื้อสถานที่เอาไว้สอนวิปัสสนากรรมฐาน เพิ่มอีกเพื่อทำคุณประโยชน์ให้แก่พุทธศาสนาสืบไป จะบอกพระอาจารย์ว่า ทั้งทานศีลภาวนาไม่ขาดเจ้าค่ะ น้อมกราบพ่อแม่ครูอาจารย์เจ้าค่ะ
เนี่ยดีแล้วปกติก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะนักภาวนาเป็นอย่างนั้นพอ เราปฏิบัติก้าวหน้าไปเนี่ยนะมันจะยิ่งทำบุญมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปแล้วมันแปลกนะมันมีตังค์ให้ทำบุญด้วยนะ นะ ยิ่งมีตังค์ให้ทำบุญมากขึ้น นะ ไม่ขาด เหมือนเมื่อก่อนอยากทำไม่ได้ทำ นะหรือบางคนก็อ้างว่าไม่มีเวลาจะปฏิบัติมีเวลาจะเข้าวัดเข้าวา นะแต่ยิ่งปฏิบัติมันยิ่งมีเวลามากกว่าเดิมนะมันยิ่งมีเงิน ที่จะทำบุญให้ทานอะไร ไม่ถึงกับร่ำรวยแต่ว่าไม่ขาดเป็นอย่างนั้น และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ นะมันไม่ได้อยากเอาบุญนะทำเพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ทำแค่นั้นเองแล้วก็จบละ นะ ไม่ได้ปลาบปลื้มปิติอะไรเหมือนเมื่อก่อน นะทำแล้วก็จิตเป็นกลางอย่างนั้นทำบุญก็จิตเป็นกลาง นะเจอทุกขเวทนาก็จิตเป็นกลางอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมากขึ้นมากขึ้นนี้พอจิตเป็นกลางเนี่ยมันก็จะเข้าไปเห็นละ การทำงานของกายการทำงานของใจที่เขาประสานสอดคล้องกันอยู่ นะ จะเรียกว่าอะไรก็ช่างเถอะนะ จะเรียกว่าเนี่ยวงจรปฏิจจสมุปบาทนี่สำหรับคนที่มีภูมิรู้อยู่บ้าง นะแต่ในคนที่มีภูมิรู้ไม่เรียกอะไรเลยก็ได้เห็นแต่ว่าขันธ์ห้ามันทำงานอยู่เห็นไหม นะเมื่อตากระทบรูปหูได้ยินเสียง นะรูปขันธ์ทำงานจิตเข้าไปรับรู้อารมณ์นะ นะนี่แค่ขันธ์ห้าอย่างเดียวนี่นะจิตเข้ารับรู้อารมณ์ก็เกิดสุขเกิดทุกข์ตามมาอย่างเงี้ยนะ นะแล้วเกิดความคิดปรุงแต่ง สุขทุกข์ก็เป็นตัวเวทนาขันธ์ความคิดปรุงแต่งก็เป็นสังขารขันธ์ เกิดการคิดเทียบเคียงขึ้นมานะอะไรเงี้ย นะแล้วก็มันก็หมุนวนสั่งส่งต่อไปงั้นสั่งกายให้ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้อะไรไปตามเรื่อง นะอันนี้เป็นเรื่องที่ นะผู้ปฏิบัติเท่านั้นจะเห็นกระบวนการทำงานอยู่โดยธรรมชาติอย่างนี้เลย โดยไม่มีใครทำอะไรนะมีแต่เพียง ขันธ์ห้าที่ทำงานไปตามเหตุปัจจัยหรือเห็นเป็นเพียงกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทที่ทำงานไปตามเหตุปัจจัยสายดับบ้างสายเกิดบ้างอะไรเงี้ย นะถ้ามีสติรู้ทันก็กลายเป็นสายดับไปนะตัณหาอุปาทานก็ทำงานต่อไม่ได้ นะถ้าเป็นสายเกิดก็ตัณหาอุปาทานทำงานต่อก่อให้เกิดภพชาติตามมาก่อให้เกิดความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูตามมานะอันนี้ก็เป็นธรรมดามันอยู่อย่างนี้เลย นะเพราะถ้าเราฝึกไปฝึกไปเนี่ย แม้จะมีมรสุมชีวิตอะไรขึ้นมาก็ตามนะมันจะรู้สึกได้เลยว่าจิตมันทุกข์น้อยลง จิตมันเบา จิตมันไม่เข้าไปแบกเหมือนเดิม นะแม้เรายังละกิเลสไม่ได้ทั้งหมดนะแต่ว่าอย่างน้อยให้ความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูก็เบาบางเพราะอะไรพอมันเข้าไปเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย นะภพชาติมันทำงานต่อไม่ได้นะไอ้ตัวชาตินั่นแหละคือตัวกูของกูเนี่ยมันทำงานต่อไม่ได้ มันก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่ามีกูที่กำลังทุกข์ยากลำบากกับมรสุมชีวิตทั้งหลายอยู่อย่างนี้นะ มันรู้สึกว่าอ๋อเป็นเรื่องธรรมดามีเหตุปัจจัยมันก็เกิดขึ้น หมดเหตุปัจจัยมันก็ดับไปอย่างนี้นะมันจะเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมาเอง นะเพราะฉะนั้น แล้วมันก็จะเข้าใจว่า เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์นี่เป็นธรรมดาของชีวิตเดี๋ยวก็ ชีวิตก็ราบเรียบดีเดี๋ยวก็มีมรสุมอะไรเกิดขึ้น นะสลับสับเปลี่ยนกันไปมาอยู่อย่างนี้เป็นปกติอยู่อย่างนี้ เนี่ยมันจะค่อยๆเข้าใจชัดขึ้นชัดขึ้น แล้วก็เห็นได้เลยว่าอ๋อโลกนี่เป็นของคู่จริงๆนะ เป็นของคู่ยังไงเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์นั่นแหละของคู่ เดี๋ยวก็สมหวังเดี๋ยวก็ผิดหวังนั่นแหละของคู่เดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจ ของคู่เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็เสียของคู่นะ มันเป็นของคู่อยู่อย่างนี้เราเลือกเอาเฉพาะที่ดีๆก็ไม่ได้ เลือกเฉพาะที่สุขๆก็ไม่ได้ นะถ้าเราเลือกอย่างหนึ่งก็ยังมีของแถมที่มันฝั่งตรงข้ามตามมาอย่างเงี้ยนะมันก็จะเข้าใจ อย่างเงี้ยขึ้นมาเอง นะพอมันเข้าใจขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะยอมรับได้โดยง่าย ท่านจึงบอกว่าการภาวนาเนี่ยไม่ใช่ ภาวนาเพื่อให้มีความสุข แน่นอนว่าผลมันคือความสุขแน่ละ เพียงแต่ว่ามันสุขระดับไหนแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยเราจะเจอทั้งสุขและทุกข์ นะอย่างเช่นถ้าจิตมันลงไปในฌานมันก็เป็นฌานสุข คนนั่งสมาธิแล้วสงบดีเนี่ยจิตมีความสุขก็ติดอกติดใจเห็นไหม นะอันนั้นคือผล คนเจริญปัญญาแล้วมันก็อ๋อขึ้นมาในใจนะเกิดปัญญาขึ้นมาอย่างเงี้ย สุขอย่างนั้นก็เรียกว่านิพพานสุข ใช่ไหมจิตมันอิสระละวางปลอดโปร่งโล่งเบา ไม่เอาอะไรกับอะไรทั้งนั้นนะเป็นสุขแม้จะเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วยามแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้รับรู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงไม่ใช่ความสุขปลอมๆ ความสุขที่เกิดจากเหยื่อล่อแบบโลกโลกที่เราเป็นกันอยู่ตอนเนี้ย นะโลกมันหลอกเราอย่างนั้นนะเพราะถ้ามันทุกข์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย คนก็คงจะอยู่กันไม่ได้คงจะตายกันไปหมดโลกแล้วนะแต่เพราะมันสุขมั่งทุกข์มั่งนี่แหละ พอทุกข์ทำท่าจะตายขึ้นมาเอาก็สุขมาล่อสักหน่อยนึง นะ เหมือนคนซื้อหวยอ่ะนะไม่ได้ตั้งใจซื้อดันถูกเนี่ยนะเลขท้ายสองตัว งวดต่อไปก็ทุ่มปางตายเลยทีนี้ทุ่มเต็มที่ไปอีกสิบงวดก็ยังไม่ถูกแต่ก็ยังมีความหวังว่าเดี๋ยวมันจะต้องถูกสักงวดขึ้นมาจนได้อย่างนั้น เสียมากกว่าได้ นะแต่คนมันอยู่ด้วยความหวังแบบนี้ มันหวังว่าจะ มีความสุขแค่นั้นเอง นะมันก็มันก็เป็นเหมือนเหยื่อล่อให้เราเข้าไปติดอยู่เงี้ย เพราะนั้นเวลาเราปฏิบัติภาวนาเนี่ยมันจะเห็นเองว่าทำไมบางครั้งพระเจ้าใช้คำพวกนี้อย่างเช่น สุขที่อิงอามิตร ทุกข์ที่อิงอามิตรอย่างเงี้ยนะ อิงอามิตรก็คืออาศัยเหยื่อล่อให้เกิดความสุขนั่นเอง ต้องเห็นรูปสวยๆ เสียงเพราะกลิ่น หอมๆรสอร่อยอร่อยสัมผัสนุ่มนวลที่ตนเองชอบอย่างเงี้ยนะ มันจึงจะมีความสุขนี่เขาเรียกว่าสุขที่อาศัยเหยื่อล่อ หรือต้องคิดเรื่องราวอะไรที่มันดีๆนะ คิดถึงความสำเร็จของตนเองคิดภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็มีความสุขขึ้นมาอย่างเงี้ยมันอาศัยเหยื่อล่อ นะจึงจะมีความสุข แต่ว่ามันมีสุขอีก เยอะแยะที่มันไม่ต้องมีเหยื่อล่อพวกนี้นะมันนั่งหายใจเข้าหายใจออกอยู่เฉยๆมันก็มีความสุขขึ้นมาได้ นะมีสติรู้สึกตัวอยู่เนี่ยที่ยืนเดินนั่งนอน มันก็มีความสุขขึ้นมาได้นะไม่ต้องอาศัยเหยื่ออะไรทั้งนั้น นะมันจะเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อไอ้สุขที่ไม่ต้องอาศัยเหยื่อนี่มันเป็นอิสระมากกว่า นะสุขที่มันเป็นผล นะ ของกุศลจริงๆที่มันกำลังปรากฏอยู่นะผลของกุศลเนี่ยอาจจะ เกิดทั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจก็ได้ นะแต่กุศลที่ยิ่งกว่านั้นโดยเฉพาะฌานกุศลทั้งหลายเนี่ย นะบางทีมันไม่ต้องอาศัยเหยื่อล่อนะมันมีความสุขขึ้นมาได้ ไม่ต้องพูดพูดถึง โลกุตระกุศล นะ เพราะฉะนั้นก็ฝึกไปทำความเข้าใจแล้วค่อยเห็น ค่อยๆเห็นกระบวนการทำงานทางธรรมชาติอย่างเงี้ยชัดขึ้นชัดขึ้น นะนี่พอมันชัดขึ้นมาเต็มที่แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องของการที่ไม่ต้องทำอะไร นะไม่ต้องภาวนาไม่ต้องปฏิบัติอะไรทั้งนั้น นะเพราะอะไรเพราะมันเป็นอัตโนมัติของมันอยู่แล้วมันเป็นกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทสายดับ อะไรกระทบก็มารู้ทันอะไรกระทบก็มารู้ทันมันเลยก่อให้เกิด กระบวนการของความทุกข์ต่อไปไม่ได้นะมันก็จะเป็นผลอย่างนั้นตามมานะอันนี้ฝากไว้ อ่ะเดี๋ยว